เฮ้ยหนูนะ น้องมารยาทดีไง ต้องให้ทั่วถึง อุ้ยแม่แกงส้มให้ดอกไม้ แม่แกงส้มให้ดอกไม้ แม่แกงส้มให้ดอกไม้ ยิงดารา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  ยิงดารา
เหนื่อยเหนื่อย
ยิงดารา ยิงดารา
ฟัง
บอกเลย นี่เป็นครั้งแรก ที่ได้เดินลงบันไดมาแล้วมีแฟนคลับมายืนรอ ช่องวันเนี่ย
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
หนู หนู อันนี้เป็นของ เอฟ ซี ให้อยากให้หนูส่ง
ไปไป
ไม่ใช่พี่ป้าให้เลย
ใช่
แกเลยไหม
แกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะ แกะเลย
โอ้ยอย่างนี้เห็นอ่ะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะอยู่ แกะอยู่แกะอยู่
เจ้ายังไง
ตัวใหม่ของวอดิตี้
เฮ้ยทำไมเราไม่แบบ มีแบบ ทอง ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหม
เดี๋ยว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  นี่มาเต็มม
ก็มีคน มีคนเขาบอกเขาหนีไว้แต่การ์ตูน แล้วโบก็เหมือนกันเลย
ยังไม่เสียเลยยังไม่ให้เลยอ่ะ